ฟืนมีน้ำเงี้ยว
ครับสวัสดีครับ ทรายหย่อนซอยห้านะครับ
มีข้าวไข่เจียว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
พอโยมทานอะไรไม่ได้ก็ข้าวไข่เจียวไว้ก่อนนะ
วันนี้ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูบรรยากาศนะครับ
อย่ามีข้าวไข่เจียวเลยส่วนใหญ่บอก
งานกฐินนะครับวัดห้วยทรายขาวนะครับตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ
ทานข้าวเหนียวไม่เป็นก็ได้ข้าวหลามแย่เลยโยม
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ
เอาโยมอยากทานอะไรโยมเลือกเอาเลยโยมตามอัธยาศัย
กันนะครับงาน กฐินนะฮะทอดกฐินนะครับ
นะ
ประจำปี
มีครบโยม
สองห้าหกหกนะครับท่านผู้ชม
นะโยมจะทานแบบไหนกาแฟก็ได้หมดแล้วยังเลยกาแฟโยม
เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับกลางคืนก็จะมีดนตรีนะครับชุดเล็กๆนะครับ
หมดยังนะ ยังกาแฟก็ยังมีโยมถึงที่โยมคนละสี่ห้าแก้วก็ไม่เป็นไรโยม
ลำวงย้อนยุคนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศลงทานกันนะครับ
คนนะโยมพีนะแข็งแรงกับโยมประเสริฐ โยมไม่ต้องเต้นนะโยมนั่งรถเข็นได้ ครับโยมพีถ้าโยมพีเต้น แจ๋วเลยถ้าโยมพีเต้นได้ได้แจ๋วเลยนะโยมพีนะอ้าวอ้าวเอาได้คณะกรุงเทพมหานครนะโดยหลายคนหลายท่านเป็นโยม โดยโยมติ๋วนะโอสาธุสาธุคนไหนจะมาอย่างไรได้หมดโยมนะอ้าว ขอแก้ข่าวนะโยมเตียวลูกสาวบอกว่าทำเยอะไปดีทำสองแสนสองหมื่นนะ ปีหน้าปีหน้ามาสามแสน แล้วทำไมให้เดินอ้อมรอบวิหารในรอดใต้ท้องพญานาค เอาโยมมาตั้งเลยโยมเอามาตั้งไว้ก่อนเลยต้นเงินต้นกฐินตั้งไว้ก่อนเลยโยมที่เหลือไปเข้าห้องน้ำนั่งรอเล่นแถวๆนี้ได้โยมนั่งรอเล่นแถวๆนี้ได้นะ เอาอ๋อไม่ไม่ไม่โอ้สาธุโยมประเสริฐนี่ได้โยมโยมโยม ได้ได้สาธุโยมโยมเดี๋ยวยังสวยอยู่ได้ไหม ไม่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 โยมถือไว้ก่อนจ้ะเดี๋ยวค่อย โน่นทับ ไปก่อน รอบเดียวจบเลยโยมรอบเดียวจบเลย ขึ้นศาลาเลยโยมนะ ข้างนอกขึ้นมาข้างบนเลยโยม อาจารย์นั่งเลยนะ ผมขออาจารย์มาผมขออนุญาตนั่งอาจารย์นั่งหน้าเลยผมนั่งโทรศัพท์ นั่งหน้าเลย ก่อนโยมเอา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 
สวัสดีครับแม่หลวง
เอานั่งได้เลย
ออกยูทูบหน่อยออก ยูทูบ หน่อย
เปิดไฟให้หมดเปิดไฟให้หมดเลยโยมโยมโยมช่วยเลยเปิดไฟให้หมดให้คน โยมตั้งเลยพ่ออ่านั่งโยมนั่งเลยโยมตานั่งเลย นั่งเลยนั่งเลย โยมโยมเอาต้นเงินต้นเงินตั้งตรงนั้นเลยตั้งเลย ตั้งเลยตั้งข้างหน้าเลย ส่วนป้าแดงโยมตั้งเลยเดี๋ยวตะวันจะเชิญทุกท่าน จ้าจ้าจ้า เอาถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน เอาถือไว้ก่อนโยมวางไว้ก่อนนั่งเลย สาธุเปิดไฟหมดเลยนะเนี่ยเปิดไฟหมดนั่งตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องเปิดเลย เปิดเปิดไฟหมดเลยเปิดเลยเปิดเลย อ่าเปิดได้รอหนึ่งอ่ะ ทุกท่านนั่งประจำเก้าอี้เลยทุกท่านนั่งประจำเก้าอี้เลยเอาต้นเงินวางไว้ชาวบ้านเขาได้เก้าอี้เลยวางเก็บเลย นะ เดี๋ยวรอรอก่อนนั่งก่อนจะให้ให้ไปหลวงให้ นั่งนั่งเลยนั่งเลยเข้าไปตั้งเลยเข้าไปตั้งเลยโยมนั่งให้เต็มเก้าอี้เลยโยมชิดพัดลมเลยนะ จะร้อนนิดเดียวโยมเอาเลยเข้าตั้งเลยโยม โยมโยมโยมคนสีนั่งเก้าอี้เลยโยมนั่งเก้าอี้นั่นเลยหาที่นั่งได้เลยนั่งเลยถือผ้าไตรไว้ผ้าไตรถือไว้เลยโยมนั่งเลย
ครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับท่านผู้ชม เอาละลืมลืมลืม
อ๋อขอบคุณเจ้าคุณนักกี้เดี๋ยวบึ้ดเจ้ามาเป็นสาวระวงอยู่
ครับ เออมาเลยเบิร์ดมาหมดเนอะ
ได้กะได้กะ
ลงทานหมดแล้วก็ เดี๋ยวตามสาวๆไปนะครับท่านผู้ชม ตามสาวๆไปดูโรงทานนะครับบรรยากาศโรงทาน
เดี๋ยวเชิญค่ะแต่ผมว่าโรงทานจะมีเยอะอยู่กว่านะเจ้าเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยค่ะสาวงามจากบ้านห้วยสะขาวเจ้า
ครับ ครับ
โยมกาแฟได้ตลอดนะโยมนะกาแฟสด นะจากคุณโยมยายพร้อมคณะเลยโยมนะพร้อมด้วยกัน เจริญพรมาทานกาแฟได้เลยโยมตามสบาย เป็นกาแฟสดที่รสชาติ อร่อยนะ ส่วนแม่บ้านก็ดูแล take care แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยโยมนะแบ่งหน้าที่ให้อาตมาดูแลคงไม่ไหวนะโยมนะทุกท่านดูแล ตัวแล้วดูแลตัวเองได้เลยนะโยมนะคนไหนบางคนชอบเดินทางก็เดินได้เลยโยม เดินรับประทานอาหารเป็นเจ้าของโรงทาน หลายคนหลายท่านนั้นเป็นเจ้าภาพ น้องเอาโทรศัพท์มาเลยน้องน้องเอาโทรศัพท์มาตู้มาได้เลยนะเดี๋ยวจะได้ประกาศอนุโมทนาเจ้าภาพโรงทานทั้งหมดให้ <coughs> น้องเอาโทรศัพท์ตู้มาเลย เอานี่เลยน้องมานี่เลยเดี๋ยวตู้จะได้อนุโมทนาเจ้าของโรงทาน มีเพิ่มเติมบ้าง ที่แน่นอนคุณโยมอาสลาคุณโยมเอาน้องเอาโทรศัพท์เลยน้อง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  น้องเอาโทรศัพท์มานี่เลยโทรศัพท์ น้องเนี่ยเนี่ยตู้อยู่บนเนี่ยโทรศัพท์มานี่เลย ออกด้านนี้ออกด้านนี้เลย จะได้ประกาศอนุโมทนากับโยมท่านเจ้าภาพ เจ้าของโรงทานทั้งหมด
ได้มาแล้ว
เอ่ยชื่อมาก็ตามไม่เอ่ยชื่อมาก็ตาม แบงค์บอกยังโรงทานของเราอยู่นู่นเจอแล้วใช่ไหม
อ่าจะกลับแล้วกันลูก
เจอสาธุนะ แบงค์โยมบุญชัยอาจอภิสิทธิ์มี
เบิ้ลมามันก็
ลอดช่องรวมมิตร
เบิ้ลไม้ไหม
นะ
ไม้อะไร
ไม่ใช่ลอดช่องของบ้านรวมมิตรนะฮะนี่ลอดช่องรวมมิตรรวมหลายๆอย่าง
เบิ้ลมานะ
มี น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวนี่ เลี้ยงทั้งวัน
ข้าวต้มกันฮะ ข้าวผัด ข้าวผัด
มันจะปิดร้านแล้วเหรอเดี๋ยวมันจะปิดเร็วจัง
อ๋อแกงอ่อมไก่
หมดแล้วต้องปิดร้านแล้ว อ๋อเหรอ
นะอาตมาก็จะได้ประกาศอนุโมทนา
ไม่เอาคืนใช่ไหม
เจ้าภาพนะไม่ว่าจะเป็นช่วงเย็นช่วงไหนก็ช่าง
นี่อะไรโดนัท โดนัทเหรอ
โดนัทโดนัท
คุณโยมอนุโมทนาไปก่อนเดี๋ยว
สุดยอดเลยเนี่ย
ครับ
จะขออนุญาตอนุโมทนา
สุดยอด
เอา YouTube หน่อย YouTube หน่อย
คุณพ่อสงกรานต์คุณแม่ครูจีนพร้อมครอบครัวคุณโยมจงอนงคุณโยมนรินทราทองเที่ยง
อ่า โดนัททำเองนะฮะ ทำเองเหรอ อ๋อนี่เขาทำสั่งเอานะ
คุณโยมมยุราปัญญาบุญพร้อมครอบครัวคุณโยมเมวดีนันทร
แล้วนี่ใครเนี่ย ลูกชาย
พร้อมครอบครัวตรงทานไส้อั่วสมุนไพร
หล่อนะเนี่ย แล้วคุณแม่อยู่ที่นี่ไหนอยู่เชียงรายเนี่ย
ไส้อั่วสมุนไพรโยมลองไปชิมดู
งม
อ๋อเหรอ
แม่วิไลพ่อสุรินทร์สกุลแก้วพร้อมลูกหลาน ขนมจีนน้ำยากะทิซุปเปอร์ไก่
อันนี้อย่างนี้ครับนี่ไก่ทอด
นะ นายธีรพงษ์แข่งขันนางสาวจรินนันทเลิศ
<laughs> ไก่ทอดทำสดๆเลย
เด็กชายจารุวัฒน์แข่งขัน
เออเดี๋ยวเราจิ้มไก่ทอดนะ
พ่อบุญไลแม่ศรีจันทร์มิตรคำลือ
นี่สูตรเนี่ยสูตรไตเหรอ
มีผัดซีอิ๊ มีน้ำผลไม้
สูตรคนเมืองอะสูตรคนไทยครับ
นางสาวปุณณพัฒน์พ่อสมนพิกุลพร้อมครอบครัว
สูตรผสมครับ
แกงอ่อมชิ้น แม่บุญธรรมปิ่นตา เยาวรัตน์อินทปาพร้อมครอบครัวมีย่างรวมอันนี้ออกตอนเย็น คุณโยมสุคนธา
ครับรับแล้ว
คุณพดุง
รับเยอะ เอายอใคร
พร้อมครอบครัวมีขนมจีนน้ำเงี้ยว
ครับ
แม่หลวงอรสา คุณโยมพินโยสมนาคพร้อมครอบครัวคุณโยมนิดคุณโยมสาวนีปิยพัฒน์ปัญญบุญ พร้อมครอบครัวพ่ออินรวยแม่นางปัญญบุญ
เอายูทูบนะ
วันนี้ออกไข่เจียวทั้งวันเลยโยมไข่เจียวทั้งวัน
เอายูทูบนะครับ <laughs> งาม
วันนี้ทานอะไรก็ได้มีไข่เจียวอยู่ตลอด standby ทั้งวันนะ
เขาก็หุง หุงร้อนๆเลยนะ
คุณอาทิตย์หม่องพิชัยพร้อมครอบครัวคุณโยมวินัย การวงปารวงศ์
นี่ก็บรรยากาศนะฮะ
พร้อมครอบครัวมีไอศครีม
สำหรับคณะ
แม่บัวเงินคุณโยมนิชาภาณเชียงใหม่พร้อมครอบครัว
ศรัทธานะครับนำกฐินมาถวายก็รับประทานอาหารกันนะครับ ใต้ร่มไม้นะครับท่านผู้ชม
แพทย์ม
ก็บรรยากาศนะสบายสบายนะครับ
ี แพทย์มีคุณโยมสำรวยใจวงพร้อมครอบครัวแกงฟักเขียวใส่หมู
มาดูทางนี้ครับมีอะไรบ้าง
คุณโยมพุทธา กวนของโยมบุษบาสุริยะประภาดีหยกอนุโมทนานะ คุณโยมอาภรณ์ บุญประเสริฐพร้อมครอบครัวคุณโยมกรจิต
โอ้นี่เป็นมีหนมเส้นนะครับ
ผู้ทรพัฒน์โภคินพร้อมครอบครัว
จะชิมหนมเส้นหน่อยครับ <laughs>
คุณโยมอรวรรณพิมมาดาพร้อมครอบครัวโดนัทสองร้อยชิ้น พ่อกระจรแม่ธรรมายานโดนพร้อมครอบครัว
นี่ทำเองเหรอครับ
คุณธนวินคุณโยมจันจิรายานโดน
มีร้านครับมีร้านก็ อ๋อทำมาถวายนี่มันได้เนาะ
พร้อมครอบครัว
ทำถวายเป็นโรงทานมาได้
วันนี้
ที่
ได้นำของสวนมาเลี้ยงพวกเราทุกคนแกงยอดมะพร้าวกระดูกหมูอนุโมทนานะ
ขายอยู่ตรงไหนครับ อ๋อขายมั่วเลยเนาะ เอฟซีไปอุดหนุนนะครับ ออก ยูทูบ เนอะ
สาธุด้วยเลย
ช่องอะไรคะ
คุ้มหนึ่ง
ทรายหย่อนซอยห้าเนี่ยมันติดป้ายดนตรีเนาะอ๋อขอบคุณครับ
มีแกงเขียวหวาน ขนมจีนข้าวสวย คุ้มสองต้มจืดฟักนะ
เออขอใส่นี่หน่อยได้ก่อน
มีต้มจืดฟัก
ไม่ได้ใส่นี่ ลืมลืมใส่
ใส่ตังไหน
ใส่ทางในเหรออ๋อ
มีอเฟืองด้วยนะสำหรับตัวเล็กนะ
ครับครับ
คุ้มสามมีแกงฮังเลข้าวสวยคุ้มสี่มีน้ำพริกหนุ่ม
ขอบคุณครับ
คุ้มสี่ทับหนึ่งน้ำพริกหนุ่มสี่ทับสองน้ำพริกหนุ่มนี้มี
ฮะ อ๋อมามามา มันมีมือกำ
มี ผักสดด้วยมีข้าวหมูมีข้าวเหนียวนะคุ้มสี่น้ำพริกหนุ่ม คุ้มสี่ทับสองมีน้ำเงี้ยว
เบิร์ดเบิร์ดมีมหลอกอะครับเบิร์ดมีก็แรง
มีขนมจีนนะคุ้มห้ามีน้ำพริกกับผักสดผักสดมีข้าวเหนียว
อ๋อได้มาแล้วแหละ ครับขอบคุณครับ
เจ้าภาพภัตตาหารพระคุณเจ้า คุณโยมอนันต์คุณโยมอังสราคุณโยมสถานสุขพันธ์พร้อมครอบครัว คุณโยมนารีรัตน์คุณโยมสุรวิทย์วิจิตรนภดล พร้อมครอบครัวมีน้ำอัดลมน้ำหวานดีโน่ คุณแม่จันสม คุณแม่จันสมนะ
นี่เปิ่นก็จะมีกับข้าวของ
ก็ออกโรงทานปีนี้คุณแม่จันสมภูคุณ
ของวัดนะครับแม่เนาะ <laughs> ของหมู่บ้านเนาะ
มี กะหรี่ปั๊บนะคุณแม่จันสม
กับข้าวของหมู่บ้านนะครับ ก็มีน้ำพริกอ่อง
สาธุสาธุอนุโม มีทิชชู่เนาะ
มีน้ำพริกอ่องแกงแกงฟักเขียว
ได้ใช้ ก็มีทิชชู่ประจำที่โยมถวายอนุโมทนาบุญ
พักเขียว
ใส่
ด้วยนะโยมนะ
ใส่จิ้นหมู
ต่อไปนี้ก็มีต่อรายงานผู้
น้ำพริกอ่องนะน้ำพริกอ่องโอ้น่ากินมาก
ออกโรงทานเลย
น้ำพริกอ่อง
ในพิมพ์นางสายพินมูลตัน
ผักลวกนะ ผักลวกผักสดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวขนมเส้นเหมือนกันโอ้ย
สาธุสาธุสาธุโยม เป็นจุดเกิดของน้ำเปลี่ยน
โอ้สุมาเตอร์ครับ ขอบคุณครับแม่
ไม่เลย
<laughs>
ทำอะไรน่าจะยื่นเลยนะ
นี่อย่างน้ำยาเลยครับ
อาจารย์
น้ำยาน้ำเงี้ยวมีนะเนาะ
โยมพินโยมสายพินบุญตันโยมปิ่นแก้วแข่งขันคุณโยมอรวรรณแข่งขัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาชิมน้ำยา
คุณโยมลักษณาบัวขาวมีข้าวไก่ทอด
หม้อใหญ่เลยนะ
พ่อตาลแม่ยุพินโชคชัยพร้อมครอบครัวมีข้าวลงทุนน้ำจิ้ม
ครับ
คุณโยมปริยาพิตราพร้อมครอบครัวเขียวหวานเออมีของหวานรวมมิตร
โอ้แสดงว่าลำขนาดนี้
พ่อผู้ช่วยบุญส่งนางสมัย นางสาวอ่อนอนงนางสาวจุฑามาศพร้อมครอบครัวอินทมา ขนมเบเกอรี่ กาแฟโอวัลติน
เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันครับมื้อเที่ยงนะครับ
คุณพ่อบรรจงคุณแม่สุพรรณแข่งขัน
ช่วงนี้ก็ ก็เตรียม
คุณแสวงคุณโยมพิสมัยทองนาคพร้อมครอบครัว
เตรียมงานช่วง ช่วงกลางวันนะครับกลางวันก็ทำ
มีแกงหยกกล้วย
เป็น
ใส่ไก่น้ำดื่มอีกสิบแพ็ค
ถวายองค์กฐินเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
พ่อเสา พ่อแม่เสาพ่อประโยชน์อินทมา มีประกาศดอนะพร้อมคณะ
รอช่วงเย็นนะช่วงเย็นก็จะมี
คุณโยมบุญชัยอาจอภิสิทธิ์คุณโยมวรพจน์อาจอภิสิทธิ์
ช่วงเย็นมี ลำวงย้อนยุคนะครับ
คุณโยมเทพดาราอาจอภิสิทธิ์คุณโยมกรธนัทพรพัฒน์เลิศปัสนวัฒน์พร้อมครอบครัวลอดช่องลวงมิตร
ชุดเล็กๆนะครับ ไปได้ป่ะสื่อสารรับป่ะ
โยมธีรพรแข่งขันไพลินนันทเลิศจารุวัฒน์มีน้ำมีผัดซีอิ๊ว
ไปอ่ะ เดี๋ยวหน่อยไปเอานี่มครับ
ไอ้เจ้าแกงออมมามีไง
มีผลไม้
ฮะ
แกงออมมีมุ้ย
แกงอ้อมอ่ะ
คุณโยมพรณภาคุณโยมเอกพลสารนันท์พร้อม
เสียหมดไปแล้ว
ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ก็รอนะครับรอช่วงตอนเย็นนะครับช่วงนี้ก็รับประทานอาหารกันนะครับเดี๋ยวเรามาชิมน้ำเงี้ยวนะครับท่านผู้ชม น้ำเงี้ยวบ้านห้วยทรายขาวนะ โรงทานบ้านห้วยทรายขาว นี่ขนมจีนน้ำเงี้ยว แซ่บไหม โอเคครับอร่อยครับ เผ็ดนะ นี่ขนมจีนเดี๋ยว ขนมจีน แกงเขียวหวานนะ อร่อยครับ น้ำเงี้ยวลำกว่าครับ น้ำเงี้ยวลำกว่า แต่คนละรสชาติ ลำคนละอย่าง อร่อยคนละอย่าง อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวรอช่วงเย็นนะฮะช่วงเย็นเราจะมีรำวงย้อนยุคนะครับติดตามในช่องดนตรีทรายหย่อนซอยห้านะครับท่านผู้ชม ครับ ช่วงเย็นรออีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ